สวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BeerLaGarb Channel นะครับ ก็วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้ก็จะมาทำเรียก reaction
Reaction ของ
ของไลล่าช่วงเนี้ย เพลงที่แบบว่า
สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรี
อืมจะ
ไม่รู้มีใครบ้างเนาะห้าคนเหมือนกันเลย แต่ว่าเขาเปลี่ยนจากเวอร์ชันเดิมเนาะ เวอร์ชันเดิมเป็นอะไร สองพันสอง ราตรี
เออคือได้ยินเพลงมามั่งแล้วแหละแต่จะมาดูมิวสิกวิดีโอว่ามันแบบ จะเก๋กูดขนาดไหนเนาะ
อ่าใช่ คือวัยรุ่นยุค สองพัน เนี่ยต้องทันแน่นอนนะ แต่น้องๆบางคนอาจจะไม่ทัน
อืม
<laughs> ลองไปหาดูนะ สองพันสอง ราตรี ใครบ้างอะ สองพันสอง ราตรีอะ
อืมใครอะ มีแฝด
อ่ะ เขาเป็นแฟนเหรอ
น่ะไม่ใช่แฝด <laughs> ฉันเลือกสึกเป็นแฝด
อ๋อ China Dolls เบลวาวานะสองคน
ฉันรู้สึกเป็นแฝด
แล้วมีใคร
เออ มี
ยาย่าหญิง
โอ้
แล้วก็
แคทริยา
แคทรียา อิงลิช
อีกคนใครอ่ะ
เจนนิเฟอร์ ใช่ เขาชื่อเจนนิเฟอร์
อ่ะฉันเรียกเจนนี่สรุปคนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกัน
เออ
<laughs> โอเค นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction เวอร์ชันใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด กัน จะมาดูซิว่าปังเท่าของเก่าหรือเปล่า ไปดูกันเลย โอเคเพื่อนๆ เรามาดูกันเลยนะ อืม เริ่มมาเป็นห้าสาวนะ อันนี้เรายังไม่ได้บอกเลยนะว่ามีใครบ้างเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน
อืม เห็นหน้าก็อ่ะดูออกแล้วอันนี้ไม่ออก
คนนี้ชื่อจริงๆอ่าบัสซัม
เนี่ยบัสซัมอ่ารู้จักรู้จัก เนี่ย
หวายหวาย
อ๋ออ๋อ อ่าวายเปิด
หวายเป็นคนเริ่มนะเพื่อน
อืมอืม
ๆอุ้ยนางสวยนะเนี่ย
อืม
นางมี
เปลี่ยนโทนเสียงตกใจเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ดูอินเดียอินเดียปะ
แก้ม
อ่าแก้ม
อืมอืม เออ บอสซัมเดี๋ยวนะเสียงไม่เหมือนเลย
เขาก็แต่งเสียงไง
อืมอืม
อืม
อืมอืมอืม
คือเพลงก็ใครแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนไปจากเวอร์ชันเก่ามากนะ แต่อาจจะแบบมีหน่วงหน่วงจังหวะนิดนึง
อืมเพลงดีอ่ะ
ถือว่าแบบว่าเข้ากับยุคสมัย
เพลงดีแต่ว่า เอ่อ music เดี๋ยวกันนะ คือรีบท
ฟ้าผ่าเหรอ ไม่ได้ไม่ได้
ำอืม
เสียง
โอ้ย เออมา
นะหยุดหยุดก่อนก็ได้
เหมือนแคสเปอร์ปีก่อนปีสองพันนะพันเก้าร้อยเก้าสิบกว่า
<laughs> นี่ว่าเหมือนสีเสือมันเหมือนอลาดินอะ
เออสีเหมือนแคสเปอร์จริงๆอ่ะลองไปกลับไปดูแคสเปอร์ภาคหนังนะทุกคนลองกลับไปดูแล้วภาพตอนที่วิญญาณแคสเปอร์หลุดออกมาอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นเงาเงา
อืม อ่ะดูต่อ
เออ
อ่ะจีนี่จ้ะจีนี่จ้ะ <laughs> อันนั้นอะไรอ่ะรถเข็นดอกไม้เหรอ
เออ เออ
อันนี้คือยืมมาจากแฟชั่นไอแลนด์ปะเนี่ย
แบบ อืมอืมอืม
โอ้มีภูเขาน้ำแข็งด้วย อืม
อืม
รู้สึกว่า
เอ๊ะ ไอท่อนที่ควรจะเร็วมันก็เร็วแบบไม่เสียง beat มันไม่แน่นพออ่ะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเหมือนแคสเปอร์เลยเนี่ยที่เรืองแสงรอบๆตัวเนี่ย
เออแต่แต่เราชอบอันนี้นะเราชอบแบบว่าช็อตนี้นะที่เต้นที่แต่ละคนแล้วก็หายไป เอออันนี้โอเคอยู่
อืม
อืมอืมอืม
อืม
คือ
คือจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยหวายโอเคสุด
ใช่หวายหวายเขาเป็นสายเต้นอยู่แล้วไง อืม
อืม แต่สำหรับเราคนที่สวยสุดในนี้นะคือบลอสซัมนะ
นี่ชอบหวายนะ รู้สึกหวายสวยอ่ะ
อืมเหมือนดูดูแลเหมือนดูไอ
เออ
เออ
อืม จบแล้วเหรอ
อืม อืม
อืมอ่ะก็จบกันไปแล้วนะ
อืม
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 โอเคก็จบกันไปแล้วนะเพื่อนๆกับ จีนี่จ๋าสองพันยี่สิบเอ็ด ราตรี
อืม
ถามว่า มันเป็นยังไงเป็นไงบ้างอ่ะเอาคุณกราฟก่อนความรู้สึกส่วนตัว
เพลงช่วงแรกถึงช่วงกลางโอเคเลยเพลงโอเคเอาแค่เพลงนะ music ไม่พูดถึงเลย
เออ อ๋ออ่า
พอช่วงช่องช่วงหลังอ่ะไอ้ที่ที่มันควรจะแบบ peak ขึ้นมามันไม่ peak อ่ะ มันไม่สุดมันเหมือนแบบเพลงเอื่อยเอื่อยเอื่อยแล้วจบแล้วก็อ่ะจบแล้วเหรออะไรเงี้ย
อืม อ่ะถ้าสำหรับเรานะเรารู้สึกเพลงอ่ะโอเคแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วชอบเพลงเวอร์ชันเก่ามากกว่า อืมรู้สึกมันสนุกกว่าเออรู้สึกมันเป็น คืออ่ะมันอาจจะหมดยุคของเพลงแบบนี้ไปแล้วอะคือปีสองพันเรารู้สึกฟังแล้วอินกว่าเออ
อืม
แต่มีเรื่องของมิวสิกวิดีโออะคือแบบ
อืม
ไม่ได้แย่นะไม่แย่เลยนะ production โอเคแต่ว่ารู้สึกมันไม่สมการรอคอยเท่าไหร่รู้สึกว่ามันทำได้ดีกว่านี้อ่ะเออ
อืมไม่เราว่ามันควรจะเออแต่ไหนๆก็โอ้โห แต่ละคนที่มาเนี่ยมีแต่ตัวแบบอืมแต่ละคนนี่มีแต่ตัวท็อปแบบนะมากันเยอะ
ใช่ใช่
เออ
คือแบบเออศิลปินอะไรเงี้ยโอเคเลยทุกคนอ่ะเออเสียงเสียงโอเคเสียงดีหมดเต้นเต้นอะไรแบบไม่ไม่ไม่ติเลยนะเรื่องเนี้ยแต่แบบ
อืม
เออ
ติติมิวสิกวิดีโอหลักๆเออควรจะควรจะไปทำอืม
<laughs> มิวสิกวิดีโออ่ะมันมันเหมือนน่าจะทำได้ดีกว่านี้คือ production อะไรเงี้ยโอเคหมดเลยนะแบบแสงสีอะจัดได้ดีจัดได้โอเคเลยแต่ว่ามันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง
อืม
เพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่า
ขาดขาดความคมชัดหนึ่งแล้วมันดูมัวมัวเงาเงาดูควันควันดูงงง
อ๋อ ซี จี ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่อันนี้ก็ตามที่เห็นนะความเห็นส่วนตัวนั้นเพื่อน
เออ ยามว่าคอหอสอตอนะฮะ
ใช่
เออ
โอเค
อืมประมาณนี้แหละ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อน
อืมสรุปที่เพลงดำเนินต่อไปตัวนำหลักน่าจะเป็นหวาย
ๆโอ้
<laughs> จริงๆความตามความเห็น
หวายสวยมากเอาจริงๆหวายสวยมาก
หวายเอาอยู่
อืม เราชอบเราชอบสองคนนะเราชอบแก้มกับหวายแต่รู้สึกว่า
อืม ส่วนในความคิดเราก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้คือบอสซัม
อืม
โอ้เด่นแต่เสียงเสียงเป็นเขาเรียกว่าเสียงเป็นอิเล็กทรอนิกส์
โอเค
คือเหมือนเขาเข้าเข้าเข้าโปรแกรมหรืออะไรสักอย่างจนแบบว่ามันไม่ใช่เสียงบอสซัมเลยอะ
อืม ใช่โอเคประมาณนี้เพื่อนๆไงวันนี้ก็แค่นี้ละกันใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe ช่องเราให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
อืม